โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับขวัญใจ Roblox
ขวัญใจ Roblox
วันนี้เราจะมาทำ challenge ปั่นคนกันนั่นเอง แล้วก็จะไปปั่นคนที่ อะไรนะที่อะไรนะ ที่เกาะ ลิงนะครับ สวัสดีเพื่อน เฮ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ มาถ่ายรูปด้วยกันหน่อย ปล่อยทำไมปล่อยทำไม
อ้าววันนี้ไม่ต้องปั๊มตังค์เหรอลูกสาว
อะไรหรอ
ว่าเห็นหนูต้องปั๊มตังค์ไม่ใช่เหรอ
ปั๊มอะไรปั๊มตังใช่ไหม
อืม อืม
ยังไม่ได้ปั๊ม ปกติจะเห็นเปิดงานแล้วสุ่มผลก่อน อันนี้ไม่สุ่มเพราะว่ากลัวได้ผลเกลือ
อืม
ไปไหน
สวัสดีนะเด็กทุกคนคิดถึงตาคิวกันหรือเปล่าคิดถึงอะไรดีบอกให้
เออตาย
นะคิวไปทำงานก่อนเดี๋ยวเสาร์นี้ปาไลฟ์สดกันน่าจะอาทิตย์นะเพราะเสาร์เราไปเที่ยว ไหว้พระกันที่ไหนสักที่เนี่ยแหละแต่ยังไม่รู้ว่าที่ไหน ไปที่ผมปาที่ที่ ใช่ สตาร์ทเลยทักใจนะทุกคน
ไม่ดีเลย
ไม่ดีคือเลยทักก็เหรอ
ไม่ใช่ไม่ดี
ทำไมเลยทักถึงไม่ดี ฮะ
เพราะเลอใส่คนอื่นไม่ดี
ใส่ใคร
ใช่ได้ใจ เปลี่ยน challenge ดีกว่าท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาทำ challenge ฆ่าบอสทุกตัวในเกาะนะครับฆ่าบอสทุกตัวในเกาะ อันดับแรกนะครับจะเป็นเกาะลิงนะจะเกาะลิงจะเป็นลิงคิงคอง นะครับ ก็น่าจะเป็นลิงคิงคองนะครับ นี่อ้าว โดนฆ่าไปแล้ว โมโห เฮ้ยกล่อง เฮ้เฮ้เฮ้ เก็บกล่องดีกว่า นี่มันไม่มีอ่ะต่อไปเป็นเกาะอะไรอ่ะ ต่อไปเป็นเกาะนั้นผู้ชม แป๊บนึงนะเกาะลิง เกาะลิงมัน20 ถึง 30ต่อไปก็ต้องเป็นเกาะบาร์กี้ปะใช่ปะ ต่อไปเป็นเกาะบาร์กี้เกาะบาร์กี้อยู่ไหน เกาะบาร์กี้อยู่ไหน เกาะบาร์กี้ หาเกาะบาร์กี้ไม่เจอ เฮ้ยขอไปด้วยดิเพื่อน ไปด้วย เราไม่อยากไปคนเดียว มันไปเกาะไอ้นี่แหละ หาเกาะไอ้นี่อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเกาะบาร์กี้อยู่นู่น ไป speed ครับจังหวะนี้ ไป let's go เดี๋ยวแล้ว เกาะทะเลทรายเราอาจจะไม่ได้ไปนะท่านผู้ชมเพราะว่าเกาะทะเลทรายมันไม่มีบอสนะครับ เกาะบาร์กี้เสร็จแล้วเกาะไอต่อเกาะบาร์กี้เสร็จแล้วก็เกาะทะเลทรายใช่ไหมแต่ทะเลทรายมันไม่มีบอสต่อไปก็เป็นเกาะน้ำแข็งเนาะ เฮ้ยโดนครอบยังเนี่ย โอเคยัง เอ้า ทีเดียวตาย แย่จัง ต่อไปเป็นเกาะน้ำแข็งใช่ไหม เกาะน้ำแข็งเกาะน้ำแข็ง เอ๊ะอยากได้เกาะกล่องดำอ่ะกล่องดำ ขอค่าหน่อยนะ โทษทีที่รัก อะไรหรอ พีทบุนด้า ไม่หรอกฉันยังไม่มีผลพระเลย ทำการหา เกาะ น้ำแข็ง นั่นคืออะไรจะอยู่ไกลมาก คือเราต้องบินไปหรือเปล่า กว่าจะถึง คงดูทรงก็น่าจะต้องบินไป เฮ้ย วิยังเจ๋งเลยเยอะ ตัวสลามใช่ไหมตัวนั้นผู้ชมใช่ปะฉลามปะฉลาม เกาะน้ำแข็งเสร็จแล้วต่อไปเกาะอะไรมันอาจจะมีป้ายมาอีกนะ เราอาจจะขาดเกาะอะไรไปหรือเปล่าท่านผู้ชม เราขาดเกาะอะไรไปบอกได้นะเพราะเราก็จำไม่ได้นะฮะ ไปถึงแล้ว เห็นมันมีตัวอะไรนะ เห็นมันมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างด้วยใช่ไหม มันเป็นบอสเหมือนกันปะนี่ ไม่มีเหรอ อ๋อมันเคยที่ขายนี่ใช่ไหม โอเค ออกไม่ได้ ไปเด็กกับไปสู้ดักดักดัก นี่ค่าทีตัวเท่าไหร่อ่ะดูก่อนจะได้เอาเงินด้วย ว้าว10,000ได้ต้อง20,000อย่างตึง ที่จะตายครับ เย่ ต่อไปเป็นเกาะไล่มาดูกัน ต่อไปอันนี้เป็นเกาะบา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  ต่อไปเป็นเกาะมารินฟอร์ด มารินฟอร์ดนะฮะ เกาะมารินฟอร์ดไป แล้วมันไกลกันเหลือเกิน เกาะมารินฟอร์ดแล้วก็เกาะสวรรค์แล้วก็เดฟลามิงโกนะฮะ เกาะสกายเปียเกาะสวรรค์ไป Free Fire ซะงั้น ตึง อีกไกลเวอร์กว่าจะถึงมารินฟอร์ด มารินฟอร์ดมารินฟอร์ด โอเค โอ้ยเมื่อไหร่จะถึง โอเค เฮ้ย นี่มันเรานี่น่ะ ว้าว ทำไมเราโดนติดหน้าด้วยล่ะ อะไรเนี่ย ไปต่อ มันฟอร์ด กายล่าง เร็วขึ้นเยอะเลย เอาจริงๆตรงนี้มันมีบอสอีกนะ เป็นบอสหนวดขาวใช่ปะแต่ว่า ได้รับไม่ได้ โอเคได้30,000นะครับ เฮ้ย ทีเดียว ต่อไปเป็นเกาะสกายเปียนะครับ ไม่ใช่เกาะสวรรค์นะ ไม่ใช่เกาะสวรรค์ เออ เกาะสกายเปีย เดี๋ยวไปเกาะสวรรค์อีก เดี๋ยวไปตีเดี๋ยว อุ้ยกดผิด กดผิด ไปครับ โอ้ โอ้ ยังไม่ได้ไปไหนเลยตกแล้ว โอ้ เกม โยนเกมหมดไม่สนลูกใคร เอ้ยเมื่อไหร่มันจะเสร็จเนี่ยโอ้ ช้าเกิน ไม่ทันใจไวโจเลย เฮ้ยรถใครอ่ะเฮ้ย รถใคร เรือใคร ไปขึ้น มาไกลก็ยังจะต้องขึ้นอีกเนาะ เบื่อ เข้าใจคำว่าเบื่อ มันขี้เกียจขึ้นน่ะเห็นปะ ตีหน่อย ขอตีหน่อย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรฮะ ไป เฮ้ย เยี่ยม เห็นมันมีกล่องเว้ยคือยังไม่อยากตกแล้วอะ ไม่อยากตกเข้าใจไหม นี่นะฮะ เนี่ยกล่องหายไปหมดเลยอะ ใครขโมยไป เราจะต้องขึ้นไปตรงนี้แล้วเราก็จะต้องไปขึ้นไอ้ตรงนั้นอีกเพื่อจะได้สินค้า อันดีมานะครับ นี่3 2 1มาได้มาอยู่เกาะสูงๆที่ไม่มีคนรู้นะครับ ก็บ้าแหละคนรู้เยอะมากเนี่ยนะคะไม่มาหรอก ไป มีก็อดเอนิวบอเอ้ยมีก็อดเอนิวมีก็อดเอนิว พอดีว่าสายตาผมเป็นเหยี่ยวอะครับ ก็บ้าแล้ว ได้40,000นะครับ เฮ้ยทำไมมันคล้ายๆกับแฟรงกี้เลยแฟรงกี้ก็ได้20,000นี่แต่นี่ตียากกว่าเยอะนะเอ้าไม่โดนคิวพลาดอะไรอ่ะ มาดิ บีบคอแล้วก็กิน ตาย ต่อไปนะครับมันจะมีของอยู่ในนี้ท่านผู้ชม ตีทำไม ตีอะไรตีอะไร ตีอะไรตีอะไร ยุ่งเรื่องชาวบ้าน เฮ้ยนี่ไงมีกล่อง มีเป็นกล่องเอาไว้ฟาร์มตังชั้นดีเลยนะครับ แต่ว่าสูงเกิน ได้ที800เกือบ1,000แต่ว่าไม่ถึงนะแต่ว่าบางกล่องก็ถึงนะครับ เราชอบมาฟาร์มตังตรงนี้มากเลยอะแค่แป๊บเดียวมันก็ reset แล้วนะท่านผู้ชมหรือลองเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆก็ได้นะฮะ ต่อไปเป็นเกาะอะไรนะเกาะเดอะฟลามิงโกใช่ไหมท่านผู้ชม ลงไป มาไม่กลัวใครละ เอออะไรเนี่ย ตอกติ๊กตอก นู่นนู่นนู่นเอ๊ะ เกาะมันอยู่ไหน นี่ฮะ โนโนโนโอ้โหอยู่ไกลมากใครอยู่ไกลมาก ไปครับ ไกลเกิน ต้องพุ่งอ่ะท่านผู้ชม ต้อง dash อะต้อง dash ต้อง dash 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 speed เดียวครับรออะไรล่ะ แล้วก็ เมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง โอ้ยเมื่อไหร่จะถึง เริ่มเหนื่อยแล้วนะ ไกลมาก ถึงแล้ว ถึงแล้ว มาครับ เฮ้ยสวะ เอาหายไปหมดเลยอะ หายไปหมดเลย หายไปหมดเลยท่านผู้ชมทำไงอะ ไม่ได้ตีเลยอะ ใครมันเอาไปเอ้ยเหรียญกล่อง ชึบ ในนี้ก็มีนะเหรียญอะ ใช่เนี่ย เอ้ยติด เก็บไม่ได้ โอเค งั้นเราไปกันดีกว่าท่านผู้ชมต่อไปเป็นเกาะอะไรครับ ต่อไปที่มันจะมีบอสคือเกาะแมกมาใช่ไหม เกาะแมกมาแล้วเดี๋ยวต่อไปก็เป็นเกาะน้ำพุนะครับ พอแล้วท่านผู้ชมวันนี้ได้แค่300,000 กว่าฮะ speed ต่อเดี๋ยวครับรออะไรล่ะไม่เอาไม่ speed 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 ดีกว่า speed แค่ตอนแรกพอ ชึบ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 อย่างเร็ว I get a walking I get a walking คิซึเนะแบบ หายไปไหนอ๋อเห็น8 step ซิกเบกโนเบละอัมมาพุชเบกอ่ะไปฟิกซิกแบบ โอเค เราจะไปฆ่าบอสพวกนี้ก่อนนะครับ ตาย ขอกองหน่อยละกัน อู้2,000เลย เยอะมาก พระจันทร์ครึ่งซีกนะครับ พระจันทร์กำลังค่อยๆลงนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เช้านะครับ อยากให้ช่วงเช้าไวๆมากเลย ถ้าสมมติถ้าช่วงเช้าแล้วมันก็สว่าง มันจะตีอาคาอินุได้ง่ายมากนะครับ เราจะต้องรอ quest ก่อนข้างล่างนะครับผม โอเคเอ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ quest อยู่นี่ แมกมาอนิมี่ อะไรอ่ะ เฮ้ยชุบไปเก็บเหรียญไปเก็บเหรียญ อย่าตายนะเออเก็บ เราไม่ควรเก็บนะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ กูก็ว่าอยู่ตัวอะไร ว้าว เกือบโดนลาวา อันตรายมากนะครับ เอ้ย กดผิด กดผิด กดผิดชีวิตเปลี่ยน กดผิดชีวิตเปลี่ยน ตาย ได้อะไรมา ได้อะไรอะ แมกมาอะไรนะ แมกมา ได้อะไรอะ ได้อะไรมาชิ้นส่วน accessory accessory อันนี้ด้วย ได้อะไรอะ แมกมา ไม่มีเลย โอ้ย ดูได้อย่างไกล ไปต่อ ไปกันดีกว่าท่านผู้ชม เราจะไปเก็บเหรียญนะครับ ชึดชึดกะให้ตรงกะให้ตรง เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย โอเค ต่อไปนะครับเป็นเกาะน้ำพุที่เรารู้จักนะครับ ไปกัน เกาะสุดท้ายนะครับ ที่อยู่ในโลก2เอ้ย โลก1แต่มันยังมีอีกนะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปเพราะว่ามันเหมือนจะไม่มีบอสนะ ที่จำได้นี่ครับ จำได้ว่าเหมือนมันไม่ค่อยมีบอส มีบอสไหมเยี่ยม ขอค่าก่อนจบคลิปละกัน อุ๊ย แรงมาก แรงมาก มาดิ อุ๊ยอุ๊ยพลังตึงนะครับ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยชุบชุบหลบหลบ แรงนะคะ ได้มา400,000ท่านผู้ชมไปสุ่มผลได้เนาะ เดี๋ยวไปสุ่มผลสักรอบหนึ่งแล้วกัน สุ่มโลกหนึ่งเนี่ยแหละ เผื่อแบบเราไม่ได้สุ่มนานแล้วมันอาจจะให้ผลดีอะไรเงี้ย แต่ก็อย่าหวัง อย่าคิดอย่าหวัง นะฮะ อย่าคิดอย่าหวัง แล้วก็อย่าฝัน ไปกัน 470,000พอเราสุ่มก็จะเหลือ 20,000นะครับ 20,000 กว่า หรือไม่ก็ 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 80,000 90,000 100,000นะครับ แต่อาจจะเหลือสักประมาณหมื่นกว่าไม่น่าถึงแสน เพราะว่าถ้าถึงแสนแล้วต้องเก็บตังค์สักประมาณ 5-6แสน รีบไปดีกว่า อยากรู้ว่าใน Blox Fruits มันจะมี อยากรู้ว่าใน Blox Fruits มันจะมีเสียงฝนตกหรือเปล่า หรือไม่ก็ฝนตกอ่ะ อยากรู้มากเลยอ่ะ อยากให้มันมีฝนตกอ่ะ ชอบตอนฝนตกนะครับ นอนกิ้งเลยตรงนี้สงสัยอยากเล่นก็บอก ไม่ยอมบอกจะไปรู้ไหม ไปครับ จะถึงแล้ว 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 โอ้ย มันช่างน่าลำบาก เอ้ย ยากลำบากจริงๆ เราจะสุ่มผลโดยที่เราจะอยู่บนคิสนินะครับ ฆ่าแชงกันไม่ได้หรอ แชงไม่อยู่ แชงไม่อยู่ นะ เราจะยังไม่เห็น แต่ท่านผู้ชมจะเห็นแล้วนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
dark อีกแล้วอ่ะ ตอนนั้นก็ได้ dark โอ้ ถ้าสมมติถ้าเรากินผล dark อะเอาไหมเพื่อน เอาไหม อ่ะไปไปไป เฮ้ย เพื่อนจะกินไหม กินเถอะเพื่อนอุตส่าห์มาให้ กิน เอ้ย กินด้วยน่ารัก บ๊ายบาย เฮ้ย ตึงนะ บ๊ายบายครับเพื่อนไปแล้ว เราจะไปเข้าล่าไซตามะ เพื่อน เราจะเรามาดูเพื่อนนะครับ เพื่อนจะทำอะไร เพื่อนเขาไปไหนอะ เพื่อนเขาไปว่ายน้ำ เฮ้ย แล้วเพื่อนเขาเอาผลที่เราให้ไปใช้นะฮะ ตึง มาเดี๋ยวช่วย มาเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย เอ้า sorry มันตายเลยอ่ะ เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะ ตัวนี้เป็นตัวนี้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 มาเอาได้นะ ไปแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ขวัญใจroblox กันด้วยนะครับ bye bye โอ้ย โดนลิงต่อย